ออกเรือแล้วครับ ตีห้าครึ่ง มากับไต่น้อย เหยื่อที่เราใช้ในวันนี้นะครับ Fishing Toy ของน้าเอก ซื้อติดกล่องไว้ได้มันแน่นอน ฟ้าสางพอดีครับ สดชื่นมาก เขื่อนระบำ ทับเสลา ผิดสังเกตแล้วเนี่ยพี่ ตัวเล็กอะ เปิดแล้วพี่ อืมแรงดีเว้ย รอแต่เช้าครับสองโลกว่า เดี๋ยวค่อยถ่ายรูปเก็บก่อน น้อย ปล่อยนะครับ เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ โอ้ สั่นไงกูว่าแล้ว ขาไม้ขาไม้พี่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 น้อยเอาเอาเรือเข้าพี่ ครับ นะ ติดไม้ติดไม้ ชวิงชวิงมา ตั้งคันไว้ตั้งคันไว้ อันนี้นี่ ไว้ที่เดิมที่เดิมที่เดิม เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ก่อน เหยื่อคุ้นๆว่ะเฮ้ย เอาเลยก็ใส่ ปล่อยก่อนนะครับ วันที่หนึ่ง สามโล ตอนแรกปล่อยนะครับปลาชะโด โอเค ปล่อยนะครับตกปลาเชิงอนุรักษ์ อันนี้ตัวที่สิบเจ็ดนะครับ ปล่อยนะครับ ย่อย่อ่
โย
โยโย่
โย่
สิบแปดนะครับ ย่อย่อหมอสนินย่อย่อย่อ หมอสนินย่อย่อ เรียบร้อยเปิดซิงแล้วเปิดซิงแล้ว
ปลดล็อกแล้วผมปลดล็อกแล้ว
โย่โย่โย่ ไม่ปีหรอก
โอ้ย นี่แต่ปลามันแรงดีนะ นะ ปลานั่งแรงดีเว้ย
โย่โย่ วันที่สิบเก้าโย่โย่
โอ้โหรู้
อืมตอนนี้ก็จัดแจงถ่ายภาพนะครับก็
ของอันนี้ปล่อยนะครับ ของอันนี้ปล่อยนะครับ แต่ต้องไปดูในคอม ได้นะต้องให้